แค่เนี้ย แค่เนี้ยวันที่วันที่เขาฉีดยานะ
ก่อนที่จะฉีดยา
ก่อนที่ยาเป็นอยู่ใบนี้
อ่า ใบ ใบนี้อ่า
ใบนี้ใบนี้เออใบเนี้ยใบเนี้ยคู่เนี้ย
ใบนี้ อ่า ครับ
แล้วอีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยสองใบคู่เนี่ย
ครับ
มันมันมันคือมีแค่เนี้ย
ครับ ปกติมันจะลามขึ้นมาเลย
ปกติมันก็จะเป็นเสียเลยไงจะเป็นอย่างนี้เลยที่ว่าเสียไปเลย
อ่า ครับ ครับ
แต่นี่พอฉีดแล้วมันหยุดมันไม่ขึ้นไงมันไม่ไปด้วย
อ่า ไม่ลามขึ้นยอด
เออมันมันไม่ไปจากมันไม่ไปจากตรงนี้ไม่ไปมาถึงนี่มันอยู่แค่นี้
คือแผลที่เป็นมันก็ไม่ลามในใบเดียวกัน
มันก็คือเป็นอยู่ไม่ไปอื่นเออไม่ไปอื่น
อ่า แล้วยอดก็ไม่ขึ้น
เออยอดไม่ขึ้นเนี่ยก็เลยเอาไม้ปักไว้ดูว่า
อ๋อ ดูว่าใช้แล้วเนี่ย
มันจะลามไหม
มันหยุดลามจริงไหม
เออมันจะหยุดลามไหม
ใช้ได้ผลจริงไหมใช่ไหม
อืมมันก็ใช้ได้อยู่
ครับ
ถ้าปกติอะ
ครับ
ปกติใบนี้มันก็จะเป็นสภาพนี้ถ้าไม่ใช้ตัวนี้นะ
ครับ
แล้วพอมันเป็นสภาพนี้เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นใบนี้
อ่า
มันจะขึ้นใบนี้
ครับ
เท่าที่ผ่านมานะเนี่ยเนี่ย
ครับ
มันจะหยุดอยู่แค่นี้ไงเนี่ย
อ่า เป็น
ปกติมันจะมานี่ละ
ครับ
แต่นี้มันก็อยู่แค่นี้
เป็นก็เป็นแค่นั้น
สังเกตไว้
ครับ มันก็ไม่ลามขึ้นยอด
มันไม่ไปเออมันไม่ไป
อืม
ปักไม้ไว้หน่อยนึง
อืม จะได้รู้ว่าต้นไหนใช่ไหม
เออจะได้รู้ ถ้าทำไม่สังเกตเราก็ไม่รู้พูดไม่ถูก
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยตอนที่ตัดเที่ยวแรกบอกเอาออกไฟหมดนะ อันนี้เขาคลี่แล้วเนี่ย
อ่า จากใบหยิกหยิก
เออจากยีกหยิกเป็นกำปั้นเลยเนี่ย
หยิกเลย อ่า เริ่มคลาย
อืมแต่แรกเขาเป็นสภาพนี้เนี่ยบอกแล้วให้ฉีดยาให้บานๆหน่อย แกก็ฉีดกันพุ่ง
อันนี้ไง เนี่ยชัดๆเริ่มเริ่มเริ่ม
เออเนี่ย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 คลี่แล้วป่ะ
เริ่มคลายอืม
อืม บอกว่าถ้าเราไม่ชอบใจเราตัดมันออกซะเดี๋ยวตานี้มันจะสวยขึ้นมา
ครับ
เขาทำไม่เป็นหรอก
ก็แสดงว่ายาชุดนี้ ใบที่หยิกก็คลาย
ใช้ได้ใช้ได้อืมใช้ได้
เป็นโรคแล้วก็ไม่ลามยอด ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ ปุ๋ยไม่ได้ใส่อันเนี้ย
เขียว
แต่ส่วนเนี้ย